เอาละครับ เสิร์ฟแรกในเซต3เป็นของ Indonesia นะครับโดยเฮนด้า บอลแรกเรามาดีๆครับมาดีๆแล้วเอาก่อนเลยครับ ขึ้นนำก่อน 1-0 ครับจากอมรเทพครับตีทัชสู้ดีครับ
ต้องกดให้อยู่แบบนี้ค่ะยอดเยี่ยมมากค่ะทีมไทยเปิด เซตนี้ได้ดี
ลูกนี้เสิร์ฟสั้นไปหน่อยครับอนุรักษ์ คืนแต้มง่ายไปหน่อยครับ
ค่ะ
1 เท่าครับเซต3เอาแล้วครับเอสครับ
โอ้
เอสครับจากทางด้านกฤษดาครับ
เป็นจังหวะเหมือนบอลจะลอยออกหรือไม่ออกนะคะสองจิตสองใจค่ะทีมอินโดเนี่ยเล่นมือบนนะคะหลุดไปข้างหลังค่ะ
กดดันเข้าไปเรื่อยๆครับทำไม่ได้ครับ
ค่ะ
กฤษดาเสิร์ฟต่อครับ เล็งตรงไหนดี จีมาที่บอยครับต้องระวังบอยขึ้นอีกแล้วครับเนี่ยครับ โอ้เป็นคนที่ขึ้นได้สูงจริงๆครับอาร์เนสบอย แล้วพุ่งไปครับตรงนี้ บอลแรกเขายังได้อยู่ต้องระวังนะครับโอ้โหลูกนี้ไม่อยู่เลยครับอนุรักษ์ เจอตีอัดมานะครับเป็นแต้มของ Indonesia ครับ
เท็ดดี้ค่ะ
เอาครับตีอัดบล็อกครับทูประดิษฐ์ สุญญฤทธิ์ให้มาชัยวัฒน์อัดที่ตัวเลยครับบอย ยังล้วงมาได้ฟารี่ฟรีบอลข้ามมาครับ แล้วยกลอยมาตรงนี้มีทับอีกทีครับเหนียวครับฟารี่มือยาวเหลือเกินขึ้นมาแล้วฟารี่เอา defense ได้ครับ แล้วอมรเทพครับโอ้โห มาครับ บุญฤทธิ์ปั่นมาใส่เลยลูกนี้พลิกจะเซตยังทันแต่บอลชิดเน็ตนะครับต้องระวังลูกนี้เขาโอ้โหดีวานมาแก้ให้ได้ครับ9 เท่าครับ ดีวานเสิร์ฟครับ บอลแรกธนภัทรทำได้สวยครับและยามีนทำให้ครับ
โอ้โหบอลแรกยอดเยี่ยมเลยนะคะ
เอาครับ มาเป็นบอลเสิร์ฟของกัปตันจูน ใส่เลยครับเอาเลยแม่แต่เขารับดีต้องระวังนะครับเล่นบอลเร็ว โอ้โหได้อีกแล้วครับ เห็นด้าจะเสิร์ฟครับ ทีมที่ชัยวัฒน์นั่นแหละครับ บุญยะปริดให้มานี่ครับอนุรักษ์ต้องมาอีกหน่อยครับช่วยหน่อยครับอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
68ครับไล่ไปครับไทย
ตีบอลโค้งหลังค่ะแล้วก็ฉีกตำแหน่ง2สวยงามมากค่ะอนุรักษ์
คิวอนุรักษ์เสิร์ฟบ้างครับโอ้โหวันนี้ เสิร์ฟอนุรักษ์เนี่ยเหมือนมันติดติดขัดขัดไปหมดครับ โอ้19-16แล้วอินโดนีเซีย จำเสิร์ฟมาตรงนี้เอาเลยครับบอลมันหลุดมาต้องระวังลิวานครับโอ้โหลิวานตีอัดลูกนี้ ไม่ไหวแล้วธนพัฒน์โอ้โหเขาขึ้นจากบีหลังดีเหลือเกินครับ
ตัวรุกของอินโดนีเซียนะคะลุกได้ทั้งแถบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลิวานนะคะมีบอยนะคะแดนหลังแดนหน้าก็มีฟาริม
ไม่เป็นไรครับ
ฟาฮานนะคะ
ครับ นะครับ เทดดี้ครับ อินโดนีเซียนำอยู่ 21-19 นะครับ บอลแรกมาก่อนครับ บุญยฤทธิ์ให้มาอมรเทพ ทัชครับทัช โอ้โหแล้วครับ 20-21 ครับ ฝั่งอินโดเขาก็น่าเครียดเหมือนกันนะครับ 21 เท่าครับเซต3ณรงค์ฤทธิ์เสิร์ฟมาฟาฮานรับมาแล้วเขามีแทรกโดยบอยครับโอ้โหตีคมจริงๆครับบอย ลูกนี้ครับพาทีม แบบนี้ครับนักกีฬาสู้ครับกองเชียร์ก็ไม่ถอยเลยครับ
ค่ะ
23 เท่ากันในเซตที่ 3 ครับ บุญยฤทธิ์วงทรครับ เสิร์ฟโอ้โหให้น้ำหนักเบาไปหน่อยครับ โอ้กลายเป็น set point ของอินโดนีเซียครับ
ค่ะ
ครับเราต้องทำเอาเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาก่อนนะครับ
ยังมีโอกาสค่ะ
แต้มนี้สำคัญจริงๆครับ แต้มนี้สำคัญจริงๆ เฮนด้าคูนิวานเสิร์ฟมาบอลแรกธนพัฒน์รับให้ครับบุญญาฤทธิ์ให้มาอมรเทพแล้วโอ้โหบล็อกนี้ครับ กลายเป็นเอาชนะ